โอเค ทุกคนตอนนี้ครูดามาเดินย้อนกลับมาที่ตลาดนัดไทยลาวบึงกาฬนะทุกคนนะเดินไปประมาณครึ่งกิโลซ้ายมือแล้วก็วกกลับมาด้านนี้นะคะตอนนี้ครูดามาถึงร้านที่ครูดาดูไว้แล้วคือเห็ดหูหนูแห้งนะคะทุกคนนะเห็ดหูหนูแห้งนะเจ้านี้เดี๋ยวดูก่อนนะนี่นะครูดามองหานะมีอยู่เจ้านี้นะนี่นะโอ้ของแห้งของแห้งทุกคนขอวางก่อนเด้อนะอืมหนักนี่นะ
ค่ะ
แต่ว่ามีอย่างละเล็กละน้อยเนาะหลายๆอย่างนะเห็ดหูหนูแห้งปลาแห้งนะทุกคนนะเดี๋ยวลองถามดูนะตังก็จะหมดละ <laughs> นะมาเดินตลาดไม่ว่าที่ไหนนั้นกินเงินไปหมดเลยนะนะอืมอ่าถามละเพื่อนไปละนะอันอันนี้ลอยนี่คือน้ำหนักเท่าไหร่
ครึ่งกิโลจ้ะ
อ๋ออ๋อครึ่งกิโลลอยเลยบ่
จ้า
อ๋อทุกคน
แช่ออกมาก็จะได้ประมาณ
ไม่ใช่แสดงว่า
สองโลครึ่งหรือสามโล
ตลาดนัดไทยลาวบึงกาฬแพงกว่าธาตุพนม <laughs> ธาตุพนมกิโลนะ
ถ้าพนมมันขามง่ายเด้
บ่
เมืองกาญนู่นจะประขามสะพานยาก
อีหลีบ่ ที่สะพานนั่นมันบ่มีทางเรือดิ
บอค่ะขับปิดเรือแล้วค่ะ
อ๋อ บ่แต่นครพนมเขาข้ามเรือเนาะ
แม่นค่ะ
อืมนี่ทุกคนอันนี้ครึ่งกิโลร้อยนะแต่อันนั้นมันเขาเขาบอกแล้วว่าค่าขนส่งเนาะ
ค่ะ
อืมข้ามเรือใกล้กว่านะที่นธาตุพนมไทยลาวธาตุพนมกิโลละร้อยห้าสิบนะอันนี้ครึ่งกิโลร้อยตีเฉลี่ยก็คือกิโลสองร้อยเนาะแล้วปลาแห้งนี่ล่ะ
ค่ะแล้วแล้วมันก็มีสองเกรดเด้มันมีราคาถูกกับราคาแพง
อันนี้ข้าวเหนียวดำป่ะเนี่ย
อ่าอันนี้ของ
ถ้าถ้าแบบงามมันก็ราคาแพง
อันนี้ของเจ้าแบบไหนล่ะ
อันนี้ข้าวเหนียวดำป่ะ
อันนี้แบบสวยค่ะ
แบบสวย <laughs> เอออ่าขายไปค่ะเดี๋ยวค่อยก็จะถามไปด้วยนะคะ
อันนี้ข้าวเหนียวหรือเปล่า
อ่า
ข้าวเหนียว
อ่าข้าวเหนียวดำเดี๋ยวครูดา
ว่านั่นไงข้าวเหนียว
อุ้ยหนอรากบัวก็สวยเนาะเอาไปทำอะไรกินล่ะ
จ้ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบรวมแบบดอกดำนะคะมันก็จะราคาถูกร้อยห้าสิบแม่นแล้วเจ้าเว้านะ
อ่ะ อันนี้อันนี้ยังคัดแล้วเนาะ
อันนี้อย่างสวยค่ะ
อืมยังสวยนะทุกคนนะ
อะไรล่ะ
อืมครึ่งโลเห็ดหูหนูแห้ง
แม่นค่ะ
เอาไปใส่แกงหน่อไม้
ไปเฮ็ดออกได้หลายเด้อ
อ่า
ถ้าแช่ออกมามันก็จะเป็นดอก
อ่า อืม
อันนี้ตั้ง
แดงๆคือกันคือกันค่ะร้อยคือกันกิโลค่ะสองร้อยมากตัวใด
อ่าเดี๋ยวอุดหนุนนะหนึ่งนะ อ่า อันปลาแห้งแล้วลูก
รวม
ปลาแห้งจืดบ่
เอาดูนะเอาตัวนี้นะ ปลาปลาแห้งปลาน้ำโขงนี่แหละค่ะ
อ่าปลาจืด
จ้ะ
อ่าถุงเท่าไหร่
ถุงละร้อยค่ะ
น้ำหนักบอกได้บ่น้ำหนัก
ไอ้สองขีดตัวค่ะ
สองขีดกว่าร้อยหนึ่งอ่ะมาเบิ้งเนี่ยขอถุงหนึ่งมาเบิ้งกันนี่ทุกคนเป็นปลาปลาแห้งจืดแม่น้ำโขงนะปลาขาวปลากระบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถุงละสองขีดกว่านะหนึ่งร้อยบาทนะนี่เอาไป
จ้ะ เมื่อละวะฮะ เอา
ตำเนาะเอาไปทำปนปลาแห้งเนาะเป็นตะแสบอยู่
อืมไม่เอาตัวครึ่งบ่คะ
อืม
ไหน
อันนี้ถุงละร้อยเด้
ใส่ถุงให้
เห็ดหูหนูได้แล้วนะทุกคนนะ
จ้ะเดียว
แต่รากบัวนี่
แปดสิบบาท
ไม่แน่ใจว่าเราจะถึงบ้านจักโมงจักวัน
สองอันร้อยห้า
<laughs> นะต้องหาซื้อแต่ของแนวแห้งๆนะ
ไปทอด เอาสามโล
อืม
เอาสามโลบ่แม่
อืมอ่าอุดหนุนลูกปลาแห้งถุงหนึ่งกับอันเห็ดหูหนูเนาะ
ถ้าเป็นโลโลละแปดสิบบาทนะคะ
อ่า อ๋อถุงละโลนะอันนี้เขาซื้อข้าวเหนียวดำเนอะทุกคนนะ
จ้ะ ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำปลูกเองแต่ไม่ได้ลืมผัวเนาะทั้งนี้เนาะ
บ่แมน
เออข้าวเหนียวลืมผัว
เขาลืมผัวนั่นก็มีแต่บ่ได้ออก
ข้าวเหนียวดำลืมผัวเด้ทางในอีสานทางในพุ่น
มันเป็น นางอะไรคะ
อืม
คนสวยไป
อืม
ไม่ลืมเหรอ
ไหน
อ่า
ไม่ลืมผัวเหรอ
ลืมค่ะ
อืม
บ่ลืมค่ะ
เส้นเส้นนี่นะอืม
มันแข็งเหรอ
ฮะแข็งไหม
ค่อยตั้งใจอยากได้อันนี้แหละ
บ่แข็งแม่นี่นะแข็งผสมขาวขาวเขาอันนี้เขาหน้าอ่อน
อ่าค่อย ค่อยอยากได้เห็ดหูหนูนี่แหละแล้วก็ได้ปลาแห้งแถมมาถุงนึงลูกนะหาเงินก่อน
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว
อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่รีบลูกหาเงินมันเหลืออยู่บ่เนาะนี่นะ
ถุงเท่าใดหันแม่ตู่ หืม ถุงเท่าใดล่ะแปดสิบบาท
ถุง
บ่เจ้าอย่าหุงแต่มันเด้อ
เออสองอย่างเนาะ
เอาผสมข้าว เอาผสมให้
ผสมค่ะขอบคุณค่ะ
สองอย่างเป็นของค่อย
แม่นับ
อันเขาข่อยข่อยซื้อไปมีอยู่บ่กล้าหนึ่งยันอีนางกินน้ำ
เหรอ
อ่าผิด
อ๋อ
ผิดแม่ลูกอ่อน
เออเออเออพิษเดือน
ผิดคักเด้เนี่ย
อืมอืมบ่อ๋อข้าวเหนียวดำนี่นะคนอยู่เดือนอยู่ไฟนี่อ๋อทุก
ข้าวกำอ่า
แม่นค่ะ
คนเห็นมาได้ความรู้มาแล้วนะคนอยู่ไฟนะเขาห้ามกินข้าวเหนียวดำแบบนี้มันพิษนั่นนี่อ่ามาของเราถุงใหญ่ๆเห็ดหูหนูครึ่งกิโลอย่างคัดสวยๆสีขาวๆเนาะปลาแห้งปลากรอบแม่น้ำโขงแบบจืด
อ่าเดี๋ยวหนูลดให้ก็ได้ค่ะ
ถุง อ่า
ลดให้ เอาร้อยแปดสิบนะคะ ลดให้ยี่สิบบาท
โอเคขอบคุณมากๆลูกอืม
นี่จ้า
อ่าเพื่อนลดราคาให้เด้ทุกคนนะขอบคุณมากนะนี่นะเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี เราได้เห็ดหูหนูแห้งตามที่ต้องการมาเดินตลาดนัดไทยลาวนะอ่านะจังหวัดไหนก็ได้แต่ที่นี่เขาบอกว่าน้องเขาบอกว่าการเดินทางขนส่งมันไม่ได้ข้ามน้ำค่ะทุกคนนะได้ข้ามแต่ที่สะพานนะเพราะงั้นนะและโอ้โหทำไมหนักแล้วบัดนี้ <laughs> อ่านะทุกคนนี่ปะ
หนักแล้ว ค่ารถก็จะแพง
เราเดินต่อให้ไปถึงที่จอดรถเลยนะทุกคนปะ
ค่ารถแพงจากสะพานมาหาตลาดนัดบึงกาฬก็แพง
นี่ อืมค่ารถค่ะ อืมนะ แล้วค่าเช่าแพงบ่นี่
ค่าเช่าบ่ค่อยแพง
ของเทศบาลเนาะ
แม่นค่ะ
เออเออนะ
ค่าเช่า
เนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยใจครูดามองมองเนี่ยรากบัว อู้ยเอาไปเชื่อมไปต้มเนาะ นี่รากบัวเชื่อมนะ โอ้นะแต่ยังยังยังนะ ถ้าแบบนี้ไปเนี่ยต้องไปทำนะขี้เกียจอยู่นะ <laughs> ไปเราไปฝั่งซ้ายต่อนะทุกคนเมื่อกี้เราครูดาเดินฝั่งขวานะอ่าฝั่งซ้ายมีอะไรนะเสื้อผ้าหน้าผมนะอ่านี่มีแมงทอดนะ นี่นะตลาดนัด เอกสัญลักษณ์ของตลาดนัดก็คือพวกแมงทอดทั้งหลายนะ อ่าโอเคทุกคนคนเยอะอยู่นะนี่เกือบสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วบอกนี่โอ้หวายหวายจะหมดแล้วทุกคนเมื่อกี้กองเบ้อเร่อเลยนะเห็นไหมเมื่อกี้หวายมัดนี่ก็เป็นสิบเลยนะเหลือสองละโอ้ที่เขาปอกแล้วเหลืออันเดียวแล้วทุกคนนะอุ้ยบ้านคอยอยู่ใกล้ๆนี่นะ อันนี้ข้ามมาอีกสองจังหวัด <laughs> ไม่เป็นไรนะเอ้ยหวานอวบๆเลยนะทุกคนนะอ่อมหวายอ่อมหวาย แซ่บนะ ไป แต่อันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอย่างขอไปถามเขาก่อน <laughs> ขอไปถามเขาก่อนอันนี้ก็เรียกหวายเหรอ
จ้าหวายจ้าหวาย
อ้าวมันคือหน่อย
ก็มันหน่อเล็ก อันนี้หวายแย่ค่ะบ่แม่นหวายโตนหวายแย่ค่ะ
ฮะ หวายเนี่ย
แมน
อ่าอันนี้เอามาจากน้ำเขาบอก
บ่ค่ะของบ้านเฮานี่แหละจ้ะตะโพละไข่นี่
อ๋อ บ้านเขาทำสวนสวนหวาย
แมน
หวายแย้หวายแง่
หวายแย่ค่ะหวายขม
หวายแย่หวายขมสนิทนะ <laughs> นี่ผู้มักขมนี่ต้องมัดซ้ำนี่
แมน
นี่ดูเพิ่นเหลาให้เบิ้งแหน่เออเห็นไหม
ขมกระดอกกระเดีย
โอ้ยอย่าไปต่อเขาเด้อนะถ้าบ่มีถุงมือนี่ระบมเลยนะ นี่แต่ว่าที่เขาทำนี่ด้วยความชำนาญการนะทุกคนนะอืมนะเพราะเป็นอาชีพหลักของเพื่อนเนาะแกะหวายขาย
บ่แม่นเราหัวกวนดอก แมน
อ่านะนี่นะ นี่แล้วแกะเสร็จแช่น้ำไปใส่น้ำเกลือเหรอ
น้ำเปล่าค่ะอย่าใส่เกลือเด้อถ้าเป็นเกลือมันจะแดงค่ะ
น้ำเปล่า อ๋อ อ๋อหวายนี่ห้ามแช่เกลือนี่เป็นความรู้ใหม่อีกแล้ว เอฟ ซี
น้ำละล่านี่ละจ้าอย่าใส่เกลือ
อืม
เพราะว่ามันจะแดง
อ่า
จ้า
อ่า อ่าเหมาละค่ะโอ้
คุณแม่เราซื้อแล้ว
ขาย ไอ้มัดเปลือกนี่มัดเท่าไหร่
ร้อยสามสิบค่ะ
ถ้าเป็นมัดมัดแกะ
ได้
มัดแกะล่ะ
แกห้าสิบบาท
อ๋อมัดแกะห้าสิบบาท
จ้า
อ่าแต่ถ้าเป็นมัดอย่างเงี้ยเขาหิ้วมาให้เลยนี่ทุกคนว้ายแพ็กเกจอย่างดีเลยนะนี่อันนี้หวายแย่นะหวายแย่ขมสนิทนะอ่านะขนคิ้งลุกเลยละบัดนี้กินเนี่ยนะ
มันแก่ห้า มันไม่ขมขนาดนั้นหรอกค่ะ
ฮะ
ขมแซ่บ
ผมอร่อย
แล้ว
ๆแมน
ขมอร่อยเห็นไหมเขารับรอง
เป็นงานเป็นการนี่ต้องมีค่ะ
อืม
ประกันเลยสองร้อย
อุ้ยเนาะออมหวายเนาะโอ้ยอีหลีสัมผัสซื้อๆนะ
ค่ะ จ้า
อ่ามามาเที่ยวอีกต่ออีกหลายวันอยู่นี่เอา
มาเลยค่ะ คุณยายมาเลย
นี่นะนี่นะครูดาวาไรตี้เนี่ยนะเออฝากบังเลอฝากเบิงนะนี่นะทุกคนเห็นถ้าอยู่บ้านเรานี่ถ้าถ้าเป็นตลาดนัดธาตุพนมอย่างนี้ค่อยซื้อได้ เพราะว่ามันห้าสิบโลเนาะแต่ตอนนี้ค่อยอยู่บึงกาฬแล้วก็ค่อยบ้านค่อยอยู่มุกดาหาร ตอนนี้ยังจะไปเที่ยวสกลต่ออยู่เนี่ยเพราะนั้นซื้ออะไรเท่าที่มันซื้อแบบแห้งๆได้นะโอเคนะทุกคนนี่นะหวายแย่นะหวายแย่แบบหวายขมต้นเล็กๆไม่เป็นหวายที่ปลูกในสวนบ้านเรานะคะบ้านไทยนะไม่ใช่นำเข้าจากสปป.ลาวนะคะทุกคน อันนั้นข้าวเหนียวบ่
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวสาลีข้าวเหนียวบ่
จ้าข้าวโพดข้าวเหนียวอร่อยนะยาย
เออมาเอากินในรถข้าวหลามนี่ก็กระบอกใหญ่เกินพี่น้องดูป๊าด นะ เอา ฮะ ข้าวหลาม โอ้ยกินได้อีกสองมือพลมัน อ่าคุณคนเดี๋ยวก่อนที่จะ ปิด คลิปนี้นะครูดาขอเสบียงก่อนนะนี่ ข้าวสาลีข้าวโพดข้าวเหนียวเอาเอาเอาเลือกให้แม่ถุงหนึ่งลูก ถุงยี่สิบอ่ะ มีสองหัว ไม่ไม่เอาเอานึกว่ามีสามหัวหน่อยบ่มีเนาะ อ่าเอาเอาสองหัวนั่นน่ะนั่นน่ะเออเออเออ มา ได้เสบียงแล้วค่ะทุกคนกินในรถนะแทนข้าวนะ ไปทุกคนไปเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยขอโทษนะนี่เรียบร้อยนะทุกคนก่อนนะนี่ข้าวหลามนะกระบอกใหญ่ๆข้าวโพดข้าวเหนียวได้แล้วถูกใจมากข้าวโพดข้าวเหนียวโอ้ทำไมคือการจราจรติดขัดขนาดเลย อืม
มาพินมากับไผ
อืม
ยายกับมาบ่
อ่าโอเคนะ ลานจอดรถอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะนี่ถึงแล้วที่จอดรถแล้วเราก็จะ เดินทางต่อนะ ไปทางไหนเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะตอนนี้อ่าจบ คลิป เดินชมตลาดนัดไทยลาว จังหวัดบึงกาฬนะ วันนี้คือวันศุกร์นะทุกคนตลาดนัดไทยลาวบึงกาฬ ได้ของกินของฝาก นะ เห็ดหูหนูแห้งปลาแห้ง ปลาทูมัน แล้วก็ ของ กระเทียมหอมแดงจบเลยนะ อุปกรณ์และสิ่งสิ่งของสินค้าที่ครูดาอยากซื้อในตลาดนัดไทยลาวนะกระเทียมหอมแดงเห็ดหูหนูแห้ง